เดี๋ยวผมจะมาใช้โปรแกรม Data Pro ให้ดูนะครับ โปรแกรมผมเขียนเองนะ ย้ำผมเขียนเองนะครับ ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรของใคร เดี๋ยวจะเอาไฟล์แบบ พิลึกกึกกือเลย อันนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ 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 เดี๋ยวหาไฟล์พิลึกกึกกือวันนี้กัน ผมก็จำไม่ได้ ผมเขียนให้ใช้ได้ประมาณไหน นี่ เนี่ย นี่แล้วกันนะครับ นะ สมมุติเบอร์เป็นอย่างเงี้ย ผมจะก๊อป แล้วผมก็วาง แล้วก็กดประมวลผลนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดกันนะ เพราะเบอร์หนักเกินมันก็อาจจะ นี่นะ กดประมวลผล รอสักหน่อยนะฮะ นี่ เห็นไหม เบอร์ 70,000 พร้อมใช้งาน 60,000 เบอร์ reject เบอร์มีปัญหา 8,000 เนี่ย ขนาดเนี้ยยังโหลดอยู่เลย เพราะหน้าเว็บทำงานหนักรอสักหน่อย เนี่ย มันจะแก้ไขเบอร์ที่เป็น เบอร์แปลก reject ก็คือเบอร์ที่มัน ผิดนะฮะ fix นี่คือ แก้ไขให้แล้วนะครับ แก้ไขพวกสูตรเห็นไหม ไอ้พวกนี้มันก็จะแก้ไขให้เห็นไหม บวก ไอ้เนี่ย ขีดบวก 66 เนี่ย มันจะ fix ให้ fix เสร็จให้ ทำให้อัตโนมัติเลยครับ เรามีหน้าที่แค่ export มาเป็น CSV มันจะกลายเป็นเบอร์ที่สวยงาม หรือเราคัดลอกตัวเบอร์เลยก็ได้ แค่นี้ใช้เสร็จก็ล้างค่าครับ ประมาณนี้ง่ายๆ อันนี้ขนาดเบอร์ เหี้ยๆเลยเนี่ย ต้องบอกว่าหยาบๆเลย เบอร์เน่าจัดๆเลย ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บไว้นะฮะ ไว้ตรวจ ไว้ทำคลิป ไว้ใช้งาน เบอร์พวกนี้ใครแก้สูตรไม่เป็นก็ถือว่ามีประโยชน์นะ